ด้วยนะครับ
โอ้ เสียงมาแล้วครับ
แล้วก็ไปเลี้ยวสวัสดีด้วย สวัสดีทุกคนเลย
เจ้าขุนเงิน ช่างนุกำลังจูน
4 ทุ่ม 20โดยประมาณนะฮะ EP ที่ 96 แล้วผม
อันนี้ยังใส่ข้างนอกอยู่เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่ข้างใน อยู่ใต้ท้องครับ
ทักทายกันดึกๆกันนอนแล้วกันนะครับ
โอ้
วันจันทร์สุขสันต์นะประมาณกันก่อนนอนฮะ ภาพดีเจอัพเปิดแล้วกันอย่าลืมนะครับมาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจนะครับคืนนี้ด้วยฮะ
โอ้
มาแล้วทักทายกันหน่อยมา สวัสดีน้องแนนนี่ รอบนี้มาทันครับสวัสดีด้วย สวัสดีครับพี่ป๋องไว้คนละป๋องกัน จุ๊บจิ๊บด้วยจ้า
เอาพี่ไว้อย่างนี้เลยป่ะมันกันน้ำใช่ไหม
วิทยาสวัสดีด้วย
ฮะ
สวัสดี
ถามว่ากันไหมมันโดนมันไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าฉีดอัด
มันกัน อย่าอัดเข้าเนาะ
ส่วนมาก ขัดแคมชอบแกล้ง
เดี๋ยวลองเพลงที่ใหม่จากดีเจหมูยองนะที่ส่งมาให้เล่นนะฮะ
อัดดอกเลยไง
สั่งให้ฟังหน่อย
โอ้แค่สองดอกเองนะนี่
สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับผม
โอ้
ได้อะไรเดี๋ยวโอ้โหชื่ออ่านยาก
สุดจัดสุดจัด
สวัสดีโซ่ สวัสดีอังคณา
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ power ตัวเดียวขับใช่ไหม ขับทั้งคันเลย
ครับผม
โอ้1 2 3 4 5 6 7 8โอ้กลาง8จะไม่รวมแหลมนะครับกลาง แหลมก็ น่าจะประมาณ4ข้างหลังก็2โอ้ข้างในอย่างละตัวครับ2ตัว โอ้ ได้ยินเสียงแล้ว ได้อยู่นะ นี่แค่2ดอกเองก็ดังขนาดนี้แล้ว <coughs> วางไว้ตรงคัสซีเลยครับ โอ้ ลั่นวัดเลย โอ้ โอ้สุดจัดเลยครับ เป็นไงเสียง ผมว่ามันก็แบบปักปักดีนะ มาดูข้างนี้กันบ้างครับ นี่น่าจะยังไม่สุดนะครับ ช่างก็จูนระบบครับ โอ้ สุดจัดเลยอ่ะ ลั่นวัดเลยครับ เจ้าขุนทอง ลั่นวัด โยโยฮึบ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  ลั่นลั่น
ใหม่มิรินดา
เอา
หลายคนอาจมองทันแล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน
สุดจัด เสียงดีมากเลย
Berawal dari temenan udah lama manggil sayang.
โอ้
Awal-awal nanya makan kamu di mana dengan siapa. Kalau kau marah ku bujuk,
ชอบมากเลย
mau kau marah
<laughs> อยากได้สายรถตัวเองมากครับ แต่ก็
puji
ไม่มีงบ
mana balas I love you too.
DJ Manuche Remix.
Berawal dari temenan udah lama manggil sayang. Awal-awal
ฟังจากข้างหน้าก็เสียงก็มาอยู่นะ
mana dengan siapa.
แต่ข้างหน้านี้ใส่เพิ่มอีก ข้างหลังอ่ะ อันนั้นจะเป็นส่วนของข้างหลังครับ
Puji mama balas I love you too. Bilang mama mantu kita sesiap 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 kasih tuh. Bilang mama mantu kasih siap kasih tuh. Kau minta restu
เนี่ย ข้างหลังอ่ะ
siap jadi matu.
ดังมาก แต่ผมว่าแบต <laughs> ต้องแยกได
DJ Manichi Remix.
โอ้ สุดยอด สุดยอด ต้องจูนเสียงใหม่ครับ แต่ละเพลงเสียงยังไม่เหมือนกันนะ บางเพลงเปิดมาเราจูนไว้มันก็แตก โอ้ เสียงได้ครับ เสียงชอบชอบชอบ สุดจัดเลย ต้องมีสติกเกอร์ด้วย นี่สติกเกอร์เลย โอ้ เสียงชัดมาก
You look at me, babe, I wanna catch on fire.
โอ้
It's buried in my soul, like California gold.
โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ